ครับสำหรับเจ้า Hi-Lander Z นะครับสี่ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะครับผม กับ Hi-Lander Z นะครับ ยกสูงนะครับสำหรับตัว Z นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ โปรเจคเตอร์ด้วยกันนะครับ ลายใหม่แบบนี้เลยนะครับ ล้ออลลอยแบบ สิบแปด นะครับ สีเงินนะครับ และไฟเคลียร์เลนนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้แบบนี้เลยนะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ขนาด เจ็ด นิ้วแบบดิจิตอลครับผม เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้มี ยู เอส บี ชาร์จด้านหน้า หนึ่ง ช่องนะครับ ตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเงินครับ ครับ ด้านหลังนะครับก็จะตกแต่งแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังคูแม็กระบายอากาศนะครับ แบบลายใหม่นะครับ มาพร้อมกับช่องแอร์หลังและ ยู เอส บี ชาร์จ Type C นะครับ หนึ่ง ช่อง มากับที่ใส่ของนะครับ เบาะตอนหลังนะครับ สอง ช่องด้วยกันนะครับ เป็นแบบเงินแบบนี้เลยนะครับผมสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับ บ้านเขียว เจ ดอท โค หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดใจให้ผมนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกัน